วันครูธรรมกาย คือเป็นวันที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร ได้ สละชีวิต บำเพ็ญสมณธรรม แบบทิ้งชีวิต ที่ โบสถ์วัดโบสถ์บนบางคูเวียง จังหวัดนนทบุรีนะจ๊ะ โดยท่านตั้งสัตยาธิษฐานว่า ถ้าไม่ได้บรรลุธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบรรลุก็ จะไม่ลุกจากที่ ก็แปลว่าเนื้อเลือดจะแห้งเหือดหายไป เหลือแต่กระดูกหนังช่างมัน ถ้าไม่ได้บรรลุธรรมก็ให้ตายซะเถอะ นี่คือสิ่งที่ ท่านได้ ตั้งสัตยาธิษฐานเอาไว้ แล้วท่านก็ปล่อยชีวิตไปเลย จนกระทั่งในสุด ทำความเพียรตั้งแต่ ยาม หัวค่ำยามเย็นหัวค่ำ เรื่อยไป กระทั่ง ค่อนคืนถึงได้ใจ หยุดนิ่ง แล้วก็ ตกศูนย์ดับบุบเข้าไป แล้วก็ได้บรรลุธรรมนะจ๊ะเกิดขึ้นมา ที่ใจหยุดใจนิ่งอย่างนี้แหละ กระทั่งได้ บรรลุธรรมกาย หลังจากนั้นท่านก็ได้ถ่ายทอด ธรรมกายไปยังผู้มีบุญทั้งหลาย ทั้ง เป็นครูด้วยทั้งเป็นนักเรียนด้วย คือศึกษาวิชาธรรมกาย ด้วยตัวของท่านเอง แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้มีบุญทั้งหลาย ได้ศึกษาวิชาธรรมกาย จนกระทั่ง ตกทอดมาถึงคุณยายจางเรา แล้วก็มาถึงพวกเรานี้ นะจ๊ะ เป็นวันที่ 26 กันยายนนี้ วันครูธรรมกาย เราก็ มากันเลย ปีนี้ตรงกับวันพุธ
ครับ
ไม่ใช่วันหยุด เช่นเดียวกับวันที่ 27 ที่ผ่านมาวันธรรมชัย
ครับ
ไม่ต้องลา
มาเลย
มาเลยนะจ๊ะ <laughs> เหลือกี่วันฉันเนี่ย
24
24 วันนี้ไปทำความดีให้เยอะๆให้ เจ้านายผู้บังคับบัญชาเพื่อร่วมงาน ได้ เห็นผลงานที่ดีของเราที่เราทุ่มเทชีวิตจิตใจในการทำงานในทุกๆหน่วยงาน พอถึงวันนั้นเรามาจะเป็นวันสว่างของโลกและจักรวาล ของธาตุของธรรม เป็นวันสำคัญถ้าไม่มีวันนี้ เมื่อ90 ปีปุ๊บ
ครับ
90 ปีที่แล้วเนี่ย
90 ปีครับ
ก็คงไม่มีวันนี้สำหรับเราเหมือนกัน ดังนั้นไปทำความดีแล้วพอถึงวันนั้นไม่ต้องลามาเลย
ครับ
แล้วละ24 วันในช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป นอกเหนือจาก เป็นพรรษาแห่งการบรรลุธรรมที่เราตั้งมโนปณิธานตั้งแต่ต้นพรรษา ว่าจะปฏิบัติธรรมกันอย่างเต็มที่ ให้บรรลุ ธรรมที่มีอยู่แล้วภายในตัวของเราให้ได้ เราก็ต้อง รักษาใจใสๆแล้วก็ ปฏิบัติธรรมเป็นปฏิบัติบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรานะจ๊ะ เพราะสิ่งที่ท่านชอบมากที่สุดคือ อยากให้พวกเราปฏิบัติธรรม อยากได้เห็นในสิ่งที่ท่านได้เห็น อยากให้รู้ในสิ่งที่ท่านได้รู้ อยากให้เป็นในสิ่งที่ท่านได้เป็น นี่คือหัวใจอันประเสริฐของท่านเดียว ในยุคของท่านนั้นท่านไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้าง จะมาสร้างตอนช่วงบั้นปลายของชีวิต สร้างดูเหมือนแค่ โรงเรียนปริยัติธรรมเท่านั้นแหละ
ครับ
สนับสนุนการศึกษาพระบาลี แม้ว่าจะมีหลายท่าน ไป กราบเรียนท่าน ให้ท่านได้ สร้างถาวรวัตถุอะไร ในวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านก็จะพูดสั้นๆว่าสร้างอะไรก็สร้างได้วะ
อืม
สิ่งที่ท่านอยากจะสร้างจริงๆคืออยากสร้างคนให้ได้บรรลุธรรมกาย นี่คือ ความตั้งใจจริงท่าน และท่านไม่ไปค้างคืนที่ไหน ท่านบอกว่าจะมุ่งมั่นปราบมาร ประหารกิเลสให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษให้ได้ ถ้าหากว่า ปราบมารไปยังไม่ถึงจุดหมายปลายทางแล้วก็ ท่านจะยอมตาย เช่นเดียวกับวันบรรลุธรรมกายนี่แหละ ท่านจะเป็นสมภารอยู่ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนี่ไม่ไปไหนไม่ไปแรมราตรีที่ไหน จะมุ่งหน้า เข้าไปสู่ภายในหยุดในหยุดเรื่อยไป นี่คือมโนปณิธานของท่านนะจ๊ะ สร้างเมื่อไรก็สร้างได้วะนี่ถาวรวัตถุ
ครับ
แล้วก็ถ่ายทอดความรู้กันเรื่อยมา วัดปากน้ำพื้นที่16ไร่ โอ้ทุกวันนี้คุณยายอาจารย์ของเราท่านบอกว่ายังกับพาหุรัตเนี่ย คือพาหุรัตสมัยก่อนเป็นศูนย์การค้าแหละ จะมีคนไปเยอะแยะซื้อหาข้าวของอะไรต่างๆที่นั่น วัดปากน้ำคนแน่นราวกับพาหุรัตนั่นแหละ
อืม
แต่ไม่ได้มาซื้อของ แต่ก็ มาศึกษาธรรมะปฏิบัติกับท่าน ก็มาขอบารมีท่านเป็นที่พึ่ง ให้ช่วยทุกมนุษย์ ในทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องจริงๆมากราบเรียนท่าน ขอบารมีท่าน ท่านก็จะรับแขกเป็นช่วงๆแม้เวลาฉันน่ะ คบฉันเนี่ย แขกพูดอะไรมาขอบารมีท่านอย่างเดียว ก็จะอันเคี้ยวไปด้วยหูฟังไปด้วย
ครับ
ถึงตอนไหนสำคัญท่านก็สั่งงาน ผู้ที่ได้ธรรมกาย ถ้าอันไหนเป็นพิเศษท่านก็จะสั่ง แก้เขาตรงนั้นแก้เขาตรงนี้ ปากก็เคี้ยวไปนะ
ครับ
ฉันไปเลย แล้วท่านก็สั่งไป จะมีผู้ที่ได้บรรลุวิชาธรรมกายก็จะไปนั่ง อยู่ใกล้ๆท่าน แล้วก็ ทำอย่างเนี้ย เรื่อยมาเลย ไม่สร้างอะไร เราก็สืบทอดมาถึงปัจจุบันนี้ หลวงพ่อก็อยากจะทำอย่างนั้นเดินตามรอยเท้าท่าน ไม่อยากสร้างอะไรเลยนี่เป็นความสัตย์จริงเลย ตั้งแต่บวชมา ก็ไม่คิด ว่าจะสร้างอะไร แต่ก็ยังไม่กล้าพูดว่าสร้างอะไรก็สร้างได้วะ พอเพิ่งมานี่ รู้ สำนึกในตอนนี้ รู้งี้ไม่สร้างแล้วก็ดีเนี่ย ปล่อยให้โตโตเต๋ๆไปเนาะ ที่นี่มันอยู่ในช่วงที่เราต้องขยายวิชาท่านไปตามผังที่ท่านได้ ตั้งเอาไว้ เราจะขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ท่านก็ฝากข้อความเนี่ย ไว้ให้กับคุณยายอาจารย์ของเรา ว่าที่ตรงนั้นเป็นต้นตอ จะต้องแตกต่อไปเนี่ย
อืม
นั่นต้นตอ ของความรู้วิชาธรรมกาย เรามารุ่นแตกต่อ
อืม
ก็ตั้ง มาอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ค่อยสร้างไปเรื่อยๆเพราะคนมันก็เต็มเรื่อยๆผู้มีบุญก็มาเรื่อยๆมากันเยอะแยะ นี่เราดูสิมันจะสภาธรรมกายสากลนี่ เหลียวซ้ายแลขวาเห็นไหม
อืม
ตึมเลย
ครับสาธุ
ล้วนแต่ผู้มีบุญทั้งนั้นนี่ไง
สา
ทีนี้สมมติเราไม่สร้างเนี่ยเราไม่มีหลังคานี่นะ
ธุ
เราสังเกตแดดแม้ตอนนี้จะยามเย็นเนี่ย
ครับ
ลองไปนั่งสักชั่วโมงดูสิ
โอ้
เราจะรู้สึกเลย
ครับ
1 ชั่วโมงนี่แหละจ้ะ จึงจำเป็นก็ต้องสร้างก็เอามาใช้งานมาทำงาน เพื่อขยายวิชาธรรมกาย เพราะท่านเสียดายว่ามนุษย์เกิดมาแล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีธรรมกายอยู่ในตัว ซึ่งเป็นแหล่งที่รวมของสิ่งที่ ทุกคนแสวงหา เพราะทุกคนถูกพยามารหลอกล่อไปแสวงหาสิ่งอื่น ซึ่งไม่ใช่สิ่งที่ตัวต้องการ แต่ตัวเข้าใจผิดว่า สิ่งที่แสวงหานอกตัวนั้นคือเป็นสิ่งที่ตัวต้องการจริงๆและในสุดก็เหลวล้มเหลว
ครับ
กระทั่งละจากโลกนี้ไป ถ้าไม่อยากให้ตายฟรี อยากให้ทุกคนนี่ซึ่งมีธรรมกายอยู่ตัวแล้ว ได้บรรลุธรรมกาย แต่ว่าเมื่ออายุสังขารท่านได้แค่นั้นท่านก็ฝากต่อ นี่แหละจ้ะ ภาระนี้จึงสืบทอดตกมาถึงคุณยายอาจารย์ แล้วก็มาถึงหมู่คณะของเรานี่แหละ ซึ่งแต่ละสิ่งในวัดที่ขยายก็ขยายตามความจำเป็น
ครับ
รองรับเห็นไหมจ๊ะเนี่ยเราทำไปใช้ไปเรายังไม่เสร็จอะไรสักอย่างดูที่พื้นด้วยจ้ะ
ครับ
เรานั่งบนพรม หรือบนอะไรนะ
ซาแลน
อาจ้ะ เนี่ยซึ่งบางทีมันก็มีเม็ดกรวดเม็ดทรายเม็ดอะไรต่างๆแต่เราก็นั่งยิ้มกันได้ นี่โดยไม่คำนึงถึงว่าเอ้า ก็มานั่งเอาบุญนี่
ครับ
ไม่ได้มาแสวงหาความสะดวกสบายถ้าสะดวกสบายอยู่บ้านดีกว่า เราจะมาเอาบุญยังไม่ต้นบุญต้นแบบที่ดีของเพื่อนมนุษย์ ก็มากัน ทำไปใช้ไปกันอย่างเนี้ย เรื่อยมา ตั้งแต่อยู่ในวัดนั่นแหละที่เคยเล่าให้ฟัง มันค่อยๆโตขึ้นนะ แล้วก็ต่อมาก็โตอย่างพรวดพลาดกระทันหัน
ครับ
โตไปเรื่อย แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะราบรื่นนะ
อืม
ระหว่างที่ขยายวิชาธรรมกายไปทั่วโลก เริ่มต้นมาด้วยความยากลำบากทั้งสิ้น เห็นนั่งยิ้มยิ้มอยู่อย่างนี้นะจ๊ะ ได้ผ่านความทุกข์ยากมาทุกขั้นตอน
ครับ
ตั้งแต่เริ่มบวชวันแรก ต่างจากพระเดชคุณหลวงปู่คือ ท่านบอกท่านบวชวันหนึ่งลุกขึ้นอีกวันหนึ่งปฏิบัติธรรมเรื่อยมา
ครับ
ไม่เคยขาดไปแต่วันเดียว ของหลวงพ่อนะจ๊ะ บวชวันหนึ่งลุกขึ้นอีกวันหนึ่งสร้างเรื่อยมาเลย นี่จ้ะ ยังไม่จบสักทีเลยเนี่ยดู
ครับ
สร้างทั้งวัตถุสร้างทั้งคน
ครับ
ก็เพื่อจะทำความปรารถนาของท่านให้สมหวัง
สาธุ
ความปรารถนาของสมหวังของท่านสมหวัง ก็แปลว่ามนุษยชาติทั่วโลกสมหวัง
ครับ
เพราะความปรารถนาของท่านมีเพียงประการเดียวคืออยากให้มนุษย์ทุกคนในโลกเข้าถึงธรรมกาย นี่แหละจ้ะ ต้องการทำความปรารถนาของท่านให้สมหวัง ในชีวิตนี้ต้องการสมหวังอยู่สองอย่างคือหนึ่ง อยากให้ความปรารถนาของคุณยายอาจารย์สมหวังคือท่านตั้งใจว่า สร้างวัดเสร็จแล้วจะฉลองวัด
ครับ
แต่ท่านละสังขารไปก่อน เรายังไม่ได้ฉลองเลย เพราะการฉลองว่าเมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็จะฉลอง
ครับ
นี่ไม่เสร็จการที่สองอยากทำมโนปณิธานของพระเดชคุณหลวงปู่ที่อยากให้ ทุกคนในโลกนี้ ไม่ตายฟรี ได้เข้าถึงธรรมกาย ตรงนี้แหละจ้ะ เพราะฉะนั้นชีวิตที่ผ่านมาเนี่ย เจออุปสรรคมาตลอด ทุกวันเนี่ย
ครับ
ทุกวัน ทุกคืนเลยเนี่ย เจออุปสรรค ไม่อุปสรรคภายในก็อุปสรรคภายนอก อุปสรรคภายในคืออะไรความแก่ความชรามันมาเยือนอยู่เรื่อยๆ
ครับ
มันก็เป็นอุปสรรคในการที่จะทำงาน จ้ะ อุปสรรคภายนอกก็เรื่องราวอะไรต่างๆก็เยอะแยะ มันมีมาตั้งแต่วันเริ่มบวชมาเรื่อยๆเลยเหมือนของคู่กันเลย
อืม
เคียงข้างกันมาเลย มันแปลกดีไม่ต้องไปทำความชั่วอะไรแค่ทำความดีอย่างเดียวนี่แหละ
ครับ
เดี๋ยวมันมาเอง
อืม
นะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวมันก็มีมาเอง เหมือนความแก่ความชราเนี่ยอยู่เฉยๆมันก็มาทุกวันเลย
ครับ
อย่างที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะ นี่คือสิ่งที่ เจอมานะจ๊ะ เพราะฉะนั้นปัญหามีเราก็แก้กันไป งานก็ทำไปบุญก็สร้างธรรมะก็นั่ง ดังนั้น26วันนี้เราจะบูชาธรรมท่านเราก็ต้อง นั่งปฏิบัติธรรมะให้เต็มที่ เราผ่านพรรษามากี่วันแล้วจ๊ะ
35 วัน
35วันเนี่ย บางคนเนี่ยที่ขึ้นมาถวายถามดูก็ บางคนก็บางวันก็ขาดเห็นไหม เนี่ย บางวันไม่ขาดแต่ว่า น้อยกว่า บางวันอะไรอย่างนี้ เพราะฉะนั้น24วันนี้นะจ๊ะบูชาธรรมท่าน เราตั้งใจปฏิบัติธรรม ให้เต็มที่ จะได้ถูกใจท่านเพราะท่านอยากให้เราปฏิบัติธรรมอยากให้เราเข้าถึงธรรมเนี่ย เราก็ทำสิ่งที่ท่านอยากได้เนี่ยถ้าผู้ให้ผู้รับตรงกันเป็นมหากุศล
ครับ
และเราบรรลุธรรมเนี่ย สิ่งที่ท่านฝากไว้อยากให้เราบรรลุธรรม ถ้าเราบรรลุธรรมแล้วใครได้
เราได้
เราได้จ้ะ ท่านพูดฝากถ้อยคำเอาไว้เพื่อให้เราได้
ครับ
เพื่อเราสมความปรารถนาไม่ใช่เพื่อใครเลย เพราะนั้น24วันนี้ ทำกันให้ดีให้เต็มกำลังเลยนะจ๊ะในการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็ให้ตั้งใจ ใช้ทุกอนุวินาทีให้เป็นประโยชน์เพื่อการ ปฏิบัติธรรม ให้ศึกษาหลักวิชากันให้ดีนะจ๊ะซึ่งก็ไม่ได้มีอะไร แค่หลับเบาๆผ่อนคลายสบาย หยุดใจภายในแล้วก็ เป็นผู้ดูที่ดี ดูสิ่งที่ มีอยู่ที่กลางกายกลางท้องเรา มีความมืดให้ดูก็ดูความมืด มี ความสว่างให้ดูก็ดูความสว่าง มีภาพให้ดูแล้วก็ดูไป ดูไปเรื่อยๆอย่างสบายๆไม่ต้องคิดอะไรทั้งสิ้นดูเข้าไปข้างใน ดูไปเรื่อยๆเป็นผู้ดูที่ดี อย่างนี้นะจ๊ะเดี๋ยวก็จะสมความปรารถนาทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมลงมาแล้วก็ อย่างน้อยนำดวงใสๆหรือองค์พระใสๆมาฝากหลวงพ่อกันทุกๆท่านนะจ๊ะ
สาธุ
วันนี้หลวงพ่อก็ขออนุโมทนาสาธุการและขออำนวยพร ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตาพนมมือพร้อมๆกัน นึกถึงบุญทุกบุญที่เราทำผ่านมา ในอดีต ปัจจุบันกระทั่งถึงวันนี้ รวมเป็นดวงบุญใสๆติดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7นะจ๊ะ ทำใจของเราให้ชุ่มๆให้ติดเป็นนิสัยเลย ชุ่มชื่นเบิกบานสบายๆขออนุภาพบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจารย์กนยุง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจำกิรู้ให้สะอาดบริสุทธิ์ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพยามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิตทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลาย ให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์เป็นมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานอันใดที่เป็นสัมมาอาชีวะให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมอันใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระเดชคุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มากำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จะได้มีสิ่งใดมาขัดขวางในหนทางแห่งการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นยุพศาสนา ปฏิบัติธรรมะก็ขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาก็ให้ไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมก็ขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาใดก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบประการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จในอานุภาพแห่งพระธรรมกายของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์จงทุกประการเทอญ
สา ธุ
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เราร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี หยุดตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้เลินเล่อเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยน ทางมรรคผล พ้นภัยพานมารบีทา ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เราร่มเย็น เชกดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิธี ให้เราได้ใส่ใจสร้างบารมี หยุดตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้เลินเล่อเผลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยน ทางมรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้ เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหา กรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน